ชั่วโมงหนึ่งเลยฝนที่ตกแหละ ลงมาไม่ได้ต่อไหล
ฮะแรงเลยนะ
<laughs> ลงมาชั่วโมงหนึ่งแล้วฝนที่ตกแล้ว
อ๋อมันก็ได้ยิน อืม
มันดังยังไม่เลี้ยง
อยากสับเสียงต้องไปใช้เลี้ยงไม้
ดูฝน
แต่ว่ามันแรงมาหลายวันแล้วเนาะ
แต่นี่ก็เดี๋ยวว่าเล่นอยู่ไล่วันพอเราลงคลองเอาพ้นก็เริ่มมา นี่เบิกพ้นแรงบอกเป็นเดือนแล้วนี่
พี่บอย
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็นๆว้าว
ลุ่มได้แป๊บเดียว
เดี๋ยวล้มได้แป๊บเดียวว้าวนี่ง่ายนี่ง่าย
ได้มาหลายเกล็ดเลย
ว้าวนี่ง่ายนี่ง่าย
ได้มาเยอะเลยตรงนี้ต้องมาแล้วแหละ
<laughs> มา ไม่ก็ต้องมาไม่มาได้ไงมาติดบันนี้พี่ทองเหลืองอาซิงเลยครับงานนี้
<laughs>
<laughs> มาแล้วจ้านะ
ได้
แต่นี่แหละ
ตอนเช้าแพ็คนี้
โอเคไม่เบลอแต่ต้องให้เวลามาสักแป๊บหนึ่งแต่นั่นแหละนี่พ่อว่าท้องทำตาติด มือก้นมาแล้วแล้วครับนี่โอ้ยตั้งกาวมาแล้ว มันเคียน
ถ้ามันแน่นซีก็ร้อน
มันได้อยู่นะ
อืม